อีกแล้วเพื่อนหลังจากมื้อเย็นถ้าหกโมงห้าโมง ใครอยากหุ่นดีหุ่นสวยยกมือขึ้น อันนี้สลัดสวยๆกรอบๆนะคะใส่ธัญพืชลงไปใส่ถั่วใส่ เมล็ดแตงโม ใครอยากหุ่นดีมื้อเย็นอย่าทานเยอะนะคะอาจจะ ขนมปังสักชิ้นหรือทานแต่สลัดอันนี้สลัด แต่ฝรั่งเขาก็ชอบทานสลัดสลัดหุ่นดีหุ่นสวยใครอยากหุ่นดียกมือขึ้นใครอยากสุขภาพดี ยกมือขึ้นอันนี้เป็นสลัดลาววิวิ สลัดลาวอะไรวิสลัดอีสานคือสมผักสมผัก ใครไม่รู้จักผักดองส้มผักยกมือขึ้น นะคะมื้อเย็นแนะนำ ทานสลัด ใครอยาก ความผอมมันผอมยากแต่ความอ้วนนี่มันอ้วนง่ายทำตามเมนูวิวิบอกคุณจะหุ่นดีหุ่นสวยนะคะ บ๊ายบาย ไอเดียดีๆมาบอกกันกระซิบกระซาบ